เจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับทางร้านของเรานะครับ เป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายมือสองนะครับ ขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลย คือผมเนี่ย ผมชอบรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วนะฮะก็ เมื่อก่อนเนี่ยอยากจะได้ตัวแพงๆหลักหมื่นก็กระเป๋าในตังในกระเป๋าไม่พอซื้อนะฮะก็ พอพักหลังมาเนี่ยเรามาสร้างเนื้อสร้างตัวได้สร้างฐานะได้ พอจะมีจับจ่ายหน่อยก็อยากจะได้นะครับเป็นของตัวเอง ก่อนที่ผมจะขายเนี่ย ผมก็ เป็นเดินสายซื้อมาหลายตัวนะครับ มาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง ตัวนี้เป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ ลูกค้าทุกคน ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบ Made in Poland ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา แปดจุดห้า ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเรายินดีให้บริการจะมีแอดมินคอยตอบบริการตลอดนะครับ เนี่ยนะฮะแต่เป็นสีบลูกลางๆออกเข้มๆนะฮะเป็นสีบลูยีนสวยๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับ ทุกคนอ่ากางเกงจากทางร้านเรากล้ารับประกันเลยว่าสวยทุกตัวคุ้มค่าทุกตัวนะฮะลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะคุณภาพสินค้าของเราเกินราคาแน่นอนครับ มาดูงานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมเย็บเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะกางเกงตัวนี้นะเนี่ยนะครับ จะเย็บเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะจะเป็นงานปลายขาเดิมนะฮะสภาพผ่านการใช้งานมาตาม เอ่อตามสภาพสินค้าเพราะว่าเป็นสินค้ามือสองนะครับ ป้าย Red Tag ป้าย Red Tag นะครับป้ายประเก็นอยู่ครบนะครับกระเป๋าหลังนี่สวยๆ Red Tag สกรีนสองหน้าก็เป็นเรื่องปกติของป้าย Red Tag ในยุคหลังๆมานะครับ ยุคหลังๆมาเนี่ยนะฮะเขาจะสกรีนสองหน้ากันทั้งนั้นนะฮะไม่จะไม่เหมือนยุคเก่าๆยุคก่อนๆที่เป็นงานวินเทจนะฮะหรือจะมีงาน แอล วี ซี พวกนี้นะฮะจะจะมีสกรีนด้านเดียวนะฮะป้าย Red Tag ตรงนี้นะ เขาจะสกรีนด้านเดียวนะแต่รุ่นยุคหลังมาเนี่ยเขาจะสกรีนทั้งสองหน้าทั้งหมดนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง ความเป็นรีวายนะฮะนำมาบอกกล่าวเล่าให้กันฟังนะครับผม อ่านะครับผมกางเกงตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้ายนะครับ ย้ำกันอีกทีนะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบ Made in Poland ราคา Made in Poland ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา แปดจุดห้า นิ้วราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการเลยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยทุกเวลานะครับ ก็เอากันตรงๆก็ยกเว้นเวลานอนนะครับ ผมก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้นะฮะก็เกือบทั้งวันนะครับเนี่ยนะครับกางเกงตัวนี้เป็นสภาพสีบลูยีนนะฮะกลางๆออกไปหาเข้มอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเราเนี่ยนะครับ ผม เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะซื้อกางเกงตัวละหลักพันทีหนึ่งเนี่ยก็ ค่อนข้างจะคิดแล้วคิดอีกนะฮะเนสมัยเป็นวัยรุ่นเนาะก็ พอเรามี เริ่มสร้างฐานะได้ เริ่มจะมีติดไม้ติดมือหน่อยจับจ่ายนะก็อยากได้ก็ซื้อใช้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อกันเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับผมขอบคุณครับ